จริงๆพี่เคยลบไหมพวกรูปพวกคลิปอะไรเงี้ย 170,000อ้าวโอ้ยอ่ะไม่เป็นไรไม่ตีกันมากเอาให้พี่ด้วยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรูปของใครซะส่วนใหญ่ครับพี่ โอ้โห ไม่เป็นไรวันนี้พี่โรเซ่ไม่ได้มาแต่โรเซ่ตรงเครื่องดื่มมีนะครับผมไม่เป็นไรวันนี้นะฮะอ่ะแล้วของพี่ส่วนใหญ่เก็บรูปใครไว้ครับพี่
อ๋อมือถือค่ะ
พี่มาเชียร์ แฟนครับ อ๋อแล้ววันนี้พี่มาเชียร์ศิลปินท่านไหนฮะ คาสโนวา สีดำเนาะโอ้ตายแล้วพี่ใส่สีน้ำตาลไม่เป็นไรไม่เป็นไรกางเกงถือว่าโทนดำๆอยู่ของพี่มาเชียร์ใครครับวันนี้ คาสโนวาเหมือนกันนะฮะแสดงว่ารูปขาวนี่ รูปพี่นี่รูปผู้ชายเยอะเลยเดี๋ยวฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้ไปเอากระเป๋าไปเลยฮะโอ้โห คนละใบ คนละใบ ยืนชิดนิดนึงฮะพี่ มาโอเคตรงนี้เลยนะนี่ ดูสิฮะไม่น่าเชื่อว่าการที่เราไม่ลบรูปอ่ะ
รองเท้าสีชมพู
เราก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของกระเป๋าน่ารักของ
อะไรถูกไหมลูก
มินิเจลมันออโต้ได้
รองเท้าสีชมพู
สุดยอดนะครับผมอ่ะเหลืออีก2ใบเนาะอีก2ใบครับ เอาแหละใบต่อไปเดี๋ยวขอกติกายากนิดนึงแล้วกันนะฮะทีละใบนะยากนิดนึงกติกาต่อไปเป็นตัวนะเอายากๆเลยใช่ไหมวันนี้ใครพกน้ำมันงามาฮะ
ดูหน้าตกใจด้วยนะเห็นเพื่อนใส่สีชมพู
ยากไหม เราเล่น มีฝีมือนะฮะเตรียมตัวนะเตรียมตัวผมขอคนที่แบบ ขอคนที่มีของ3อย่างที่ผมต้องการตอนนี้นะเตรียมตัวนะถ้ามีวิ่งมาเอากระเป๋าผ้า
เขายังเด็ก
จากมินิเจลมาโนโต้เตรียมตัวนะแม่นะเตรียมตัวนะของ3อย่างอย่างที่1นะฮะขอคนที่ มี กุญแจรถครับนี่ เริ่มจากง่ายๆก่อน เราต้องย้อนยุคเป็น manual นิดนึงอ่ะไม่เอาในโทรศัพท์เอาเฉพาะในกระเป๋าตังค์แล้วเป็นรูปด้วยมีนะอ่ะวันรอเลยนะเฮ้ย ขอดูนิดนึงขอดูนิดนึง เฮ้ย โอ้โหทำไมแฟนพี่หน้าเหมือนพี่เป๊กจังเลยอ่ะ
มีผ้าสร้อยสีชมพูอัน
ได้ ได้
เก้าตีมอยู่
รูปคู่กับศิลปินใคร แบบทานคู่ก็ได้พี่ได้พี่ได้เขาพูดพี่เป๊กเหมือนกันเนาะได้เหมือนกันนะเดี๋ยวดูอย่างสุดท้ายแล้วกันเพราะว่าอย่างสุดท้ายมันตัดสินไงล้างของขลังอะ อะไรก็ได้อะสายมูมาไม่เอามูกรอบอะไรไม่เอานะ ฮะเอามาเลยฮะโอ้โหนี่ พี่ โอ้โห ขอดูอ่ะพี่เข้ารอบมาก่อนเข้ารอบมาอีกสองคนนี้เข้ารอบเลยพี่ โอเค มา โอ้ไม่ธรรมดาจริงอ่ะ โอ้โห เอาแล้ว อันนี้คือเข้ารอบก่อนนะเข้ามาเข้ารอบก่อนเข้ารั้วมาโอ้โหพี่นี่รู้จักบอยท่าพระจันทร์ไหมครับพี่บอยท่า รู้จักครับพี่ มีเบอร์ไหม ไม่มีครับ เราก็ต้องรู้จักแต่เพื่อนอันนั้นพี่อ๋อมีคู่โอ้ยนี่โอ้หลวงพ่อคูณนะมาอีสานต้องหลวงพ่อคูณนะเกจิชื่อดังของภาคอีสานเรามีเหมือนกันมี สวัสดีครับพี่มีครบนะพี่